ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
มาตามตรงงวดนี่แหละครับลุงเสงครับ
ครับฝาก FC ทุกคนทุกคนนะครับ
ครับ ถามมาหลายครับเพิ่นว่าลุงเสง ได้ไปงวดวันที่1มีนาคม 2565 นี่ครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ ครับเอาบ่ได้ขอวันพระบ่ลุงเสง
ได้แล้ว ว่าสิเคยมันมาย่าน FC เพิ่นบ่ได้
ครับ
ก็เลยเฮ็ดก่อน
อืม ครับ
ไอ้หวยยากาพาคัน ที่แรกจุดธูปขอเพิ่นว่าบ่เป็นหยัง
ครับ
หลานแม่ก็อยู่หั่นเด้คือบ่จุดธูปขอเอาว่าซั่น
โอ้
นั่นเด้ไปเบิ่งเอาอยู่ต้นส้มมัน
โอ้ครับ
เพิ่นมันว่าฝากหลานไว้แล้ว
ฝากร้านไว้แล้วเพิ่นว่า
เออบ่ได้ย่าบ่ได้มาดอก
โอ้ ครับ
เออ
โอ้ อันนี้เพิ่นบอกในฝันลุงเสงบอก
ในฝันมันมาบอกก็เลย้ว่าเจ็ดธูปจุดธูป
โอ ก็เลยมาจุด
เออ
อืม
ครับผม
อันนั้นแหละอยู่ต้นส้มมันแหละคือเก่าแหละครับเออ
เอา เอาไปเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำกัน
มาเบิ่งนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับมันบ่ได้มาดอกย่า เออ ฝาก FC เพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ครับ แคปเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับเห็นชัดเจนนี่แหละครับ
อืม
อยากกับฝากตะพิมพ์ครับ
เพิ่นฝากหลานเพิ่นไว้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้มา
โอ้
เพิ่นเมื่อแล้ว
ครับ
ให้มาสองงวดต่อนั่นวันนี้เพิ่นเลยว่า บ่ธรรมดาดอกเพิ่นบ้านนั่น
อืม
อืมอยู่นำหลานเก่าได้คือเก่าล่ะว่าซั่น
ครับ237อยู่เนาะครับลุงเสงเนาะ
ครับ
237ตัดเลยเนาะเด้อครับ6ประตูครับ จะ23 27และก็37 ครับ
อ้าว
ครับเป็นแนวทางนะครับในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ครับท่านผู้ชมแคปเอาครับผม ตัวเลขเห็นชัดเจนครับอย่าเพิ่นว่าฝากไว้กับบอกลุงเสงว่าฝาก
น้ำหลานสาวเพิ่นหลานสาวเพิ่น
นี่แหละครับผม โอ้ครับ
ตัวเลขก็งามอยู่เนาะ
นี่ ไว้ต้องสอกกล้วย ขอเพิ่น นี่ ไว้ต้องสอกกล้วย
ครับ ของน้องเฉากล้วย378โอ้กระตรงกันที่37นะลุงเสงเนาะ
อู้
บอแน่ได้ครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา57 57 75ตรงกันทั้งของยากาฝากทับทิมและก็ของน้องเฉากล้วยกับน้องเฉากล้วยงวดนี้ครับ นี่ครับผม378กระตัด6ประตูคือเก่านะลุงเสงเนาะ
ครับ
ครับผม
น้องสอกกล้วยให้378งวดนี่
ครับได้ไว้ก็จะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ซื้อสลากกินแบ่ง
เออว่า ก็เลยว่าถ้าโดนไว้ FC มันสิหาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้
ครับ
เลยพาเฮ็ดก่อน แล้ววันพระบัดนี้
เข้ากันเลยเนาะกับเลขยากาฝากคือกันเลยกับงวดก่อนนี่
สามงวดแล้วยากาฝากกับน้องสาวกล้วยนี่ก็เลข
แม่นค่ะ
ส้นกันแต่ประจำเลยนี่ เออ
งวดนี้ก็ตรงกัน3773
ครับ
โอ้มักน้ำอยู่ครับลุงเสงมักอยู่ครับผม
มักอีกแล้วมักอีกแล้ว
ครับ
เออ
บ่าวเฒ่ามักอีกแล้ว
เออ
ครับ
หาใจเฮ็ดหาคือว่าถ้าว่ากวดที่แล้วนั่นล่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นี่ น้องสาวกล้วยก็เฮ็ดให้
อืมครับ
ก็เล่นจุด
ให้เฮงๆเด้อเฉาก๊วยงวดนี้เด้อ
ธูป จุดธูปเบิ่ง
จะได้ค่าขนมเด้อเฉาก๊วย
ได้237
นี่ครับ
ก็น้องสาวกล้วยก็ครับได้นี่ครับ นี่แหละ
378นะลุงเสงเนาะ
378
ครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ตรงกันที่57เนาะลุงเสงเนาะ
อันนี้ก็
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยว ว่างนี่ก่อน
งวดที่แล้วครับ
ดูเอา หอม
บื้อ ถ้าแตกหอมแก้มพ่อด้วยว่าซั่น <laughs> เออแตกแท้แน่นอนเนาะค่ะเนาะ
แจก แจกก่อนจะว่า แจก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 
คุณพ่อกำลังเขียนให้เนาะค่ะนี่งวดก่อนนี่ก็เข้าเต็มๆเนาะค่ะของยากาฝากกับเสากล้วยก็เข้าตัวเดียวกันเนาะ
มาตัวเดียวกันครับท่านผู้ชมนี่ครับ
มาตัวเดียวกัน ค่ะ
งวดที่ผ่านมาครับ ของน้องเฉากล้วยนี่ครับ735ของยากาฝากทิพทิมเป็น057เด้อครับท่านผู้ชม ลุงเสงเขียนสลับตัวเลขให้เนาะครับ ที่จริงเป็น057ครับถ้าเบิ้งนี่ถูกนะครับคลิปเก่าเข้าไปเบิ้งได้ครับผมตรงกันที่5775และลุงเสงย้ำเลขวิ่งครับวิ่งบนล่าง วิ่ง7ตัวเดียวเท่านั้น ครับงวดนี้เอาครับจะมีเลขวิ่งบนลุงเสงครับผม
มีอยู่เดี๋ยวแป๊บ
กำลังเขียนให้เนาะค่ะเนี่ย
233727
27
ถ้าเบิ่งตัวเลขกันครับจังแคปเอาเด้อครับท่านผู้ชมลุงเสงกำลังเขียนให้ครับผม โอ
โอ้งวดนี้เลขวิ่งมา3เนาะค่ะ
้ ครับ เอาครับ237นี่เป็นของยากกับฝากทับทิมเนาะครับลุงเสงเนาะ
ครับ
ที่เพิ่นมาฝากไว้น้ำหลาน
ฝากคำหลาน
ที่ลุงเสงจุดธูปได้เด้อครับผม237ครับ37 32 27หาซื้อลอตเตอรี่ หาสั่งจองฉลากกินแบ่งด่วนครับผมซื้อไว้ได้ซื้อติดไว้เลยครับของน้องเฉากล้วยครับ378ครับเลข8เด้อครับท่านผู้ชมครับ378ครับ78 38 37ครับบนล่างกลับไปน้ำนอนลุงเสงเนาะย้ำครับเลขวิ่งบนล่างครับงวดนี้ครับ สายวิ่งสายออกกำลังกายสายมักเมอยครับ3ตัวเดียวเท่านั้นบนล่าง
3บนล่าง
โอ้งวดที่เน้น3
เน้น ว่าที่แล้วเน้น7
เน้น7 7กับมาตัวเดียวมาทั้งบนและล่างเด้อครับท่านผู้ชมงวดนี้อย่าพลาด
สายมักเมียมัก
มักเมอยมักออกกำลังกายน้องเสียง
เนี่ยก็ร่างกาย
ครับผม ครับผู้ใดหาเลขตัวเดียวแม่นๆ ครับ นี่ครับแนวทางของลุงเสงครับ
แต่พอได้ว่า
อ๋อ
เจ้าของไม่เลขเด็ด เอา3ไปติดน้ำ
ครับ
ค่ะ
เออฝากหลานมันไว้
เอาลุงเสงบอกไหม
เออย่าไปกรุงเทพแล้วเพิ่นเลยฝากหลานไว้
อ่า ครับ
เออมันมาบอก
อืม
ก็เลยจุดธูปขอเพิ่นว่า เอาก็ ย่าก็ฝากหลานไว้แหละเด้จุดธูปเบิ่งเอา
ครับ
เออก็ได้นี่
นี่เนาะครับลุงเสง
237
ครับ237ของยากาฝากทับทิม
เออวันนี้น้องสาวก้อยได้378
378
เขียนเพี้ยนน้อยนึงเลข8
เลข8เด้อครับท่านผู้ชมครับเบิ่งดีๆ
ค่ะ
กับ378
เออ
ส้นกันอีกเนาะค่ะงวดนี้
มันก็ส้นอีกคือเก่าล่ะ 37557นั่นล่ะ
ค่ะ
ชนกันตัวนี้เนาะลุงเสงเนาะ
เออ
37เด้อครับท่านผู้ชม
37 นี่ส้นกัน
งวดที่ผ่านมาชนกันที่5775ซื้อกลับไปน้ำครับ 3773
อืม ว่า
แล้วพ่อมักตัวใดบัดนี้
มักนี่แหล้ว
มัก 37ตัวชนเลย
ตัวเต็ม
ลุง
โอ
มักตัวต้นนี่แหละ
เสง
้
เน้นให้ ตัว37เด้อครับ37ย้ำว่ากลับไปน้ำ
เออ
เนาะครับให้
7337
ติดบนล่าง
เออ
โอ้ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ด้วยครับเป้าเท่ากันนี่ครับตัวนี้ครับ37 38นี่นะครับ
อืม
แล้วก็ติดนี่ไว้น้ำด้วยครับเบิ้ง เบ้าเท่าชีได้ครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ครับ
มี มันไม่ไกลแล้ว
<laughs> อ่า
3223
เลขมีที่มาใช่ไหม
เลข
เออ
แม่นเลขมีที่มา 32
มีที่มา 2332
ครับผมเอา
มันมีเลขมีที่มา
หาซื้อไม่ได้แล้ว ค่ะ
เนาะครับติดไว้แล้วครับผม
เออว่า หาเลยซื้อลอตเตอรี่หลายก็สิได้
ครับ
ค่ะ
อยู่ดอก
นะครับแต่ว่า 37นี่37ตัวลุงเสงนี่ก็งามด้วยครับท่านผู้ชม37 38นี่ครับเบ้าเท่ามักนี่ครับ38
ว่า เออ เออ
37 38ครับผม
เออ
ตัวเน้นของลุงเสงเลย
ขอให้กล้วยไหลไปว่ามั่นใจว่าฉันขั้นว่าเขาเต็งเพื่อหนึ่งหอมแก้มพ่อ
อ่า
เออไปหมูท้ายแล้วเออ
มั่นใจ
ครับ
มั่นใจแสนแตกมันบ่พ่อ
มั่นใจฉันแตกงวดนี่
โอ
ครับผ้ม
ค่ะ
บางกี้มันก็ไปส้นเลขดังกับเจ้าจังไหนบู
57น้องลุงเสงเนาะ
ค่ะ
ครับ
57มันเป็น
อืม
ครับ โค้งสุดท้ายมันก็เป็นเลขกันนะครับ
อืม อืม
หาซื้อยาก
หาซื้อบ่ได้หาซื้อยากครับ
ค่ะ
เลขกันถึง57ถึง97 แต่ว่าโค้งสุดท้ายลุงเสงอ่ะได้97โอ้
อืม
ค่ะ
ครับ
เพิ่นบอกเขาว่า
เดี๋ยว งวดนี้บ่พลาดลุงเสงเดี๋ยวจะโทรนัดลุงเสงไว้ด้วยครับโค้งสุดท้าย
เออ
จะมาให้ย้ำให้ฟันให้
เดี๋ยวเออต้อง มาย้ำอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เอา
โค้งสุดท้ายวันที่28เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ครับผม
จะมาย้ำอีกเนาะค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
แคปเอาครับท่านผู้ชมครับแนวทางของลุงเสงเด้อครับผม เอาครับบ่าวเถาจับให้ตรงๆครับ
อืมเอาแคป
ครับ
FC ทั้งหลาย
ของยากกับฝากทับทิมด้วยครับผมเพิ่นบอกลุงเสงมาฝากไว้กับหลานเพิ่นจุดธูปแล้วครับผม237ครับ37 32 27ครับแคปเอาด้วยครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ของน้องเฉากล้วยครับ มื้อนี้ลมแห้งนะครับ อากาศเย็นๆ ครับ ของน้องเฉากล้วย 378 ครับ 78 38 37 เลขวิ่งของลุงเสงครับย้ำว่างวดที่ผ่านมา7มาทั้งหมดและล่างครับ
งวดนี้บนกับล่าง
วิ่ง 3
เอา
สาม
ตัวเดียว
คือเอาละสาม
ตัวเดียวเนาะค่ะ
ก่อน
ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีเนาะค่ะในงวดวันที่
เอาเรา ไปจิกเอาเราไปจิก
1 มีนาคมพ.ศ. 2565เนาะค่ะ พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูสวัส